สวัสดีครับ ผมนายเยี่ยมชวนช็อป วันนี้ผมจะพาทุกท่านไปทำความรู้จักกับตลาดเกษตรกรจังหวัดเชียงใหม่ ถ้าพร้อมแล้ว เราไปกันเลย ตลาดเกษตรกรจังหวัดเชียงใหม่ จัดตั้งขึ้นเมื่อวันที่ 11 พฤศจิกายน 2557 ตามนโยบายของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ โดยเป็นสถานที่ที่ให้เกษตรกรจริงๆ สถาบันเกษตรกร หรือวิสาหกิจชุมชนที่เป็นผู้ผลิตนั้นนำสินค้ามาขายเอง ซึ่งเป็นสินค้าเกษตร และสินค้าแปรรูปจากผลผลิตทางการเกษตร ที่ได้รับการส่งเสริมและพัฒนาการผลิต โดยหน่วยงานราชการ ภายใต้กระทรวงเกษตรและสหกรณ์มาขายให้กับผู้ซื้อโดยตรง เพื่อให้เกษตรกรได้เรียนรู้ด้านการตลาด และมีช่องทางการจำหน่ายสินค้าเกษตร ส่งผลให้เกษตรกรได้มีการปรับเปลี่ยนการผลิตสินค้าเกษตร ให้มีคุณภาพ มีมาตรฐานความปลอดภัย และได้รับการพัฒนาที่ตรงกับความต้องการของผู้ซื้อ และเพื่อเป็นการสร้างความมั่นใจให้แก่ผู้ซื้อ ตลาดเกษตรกรจังหวัดเชียงใหม่ จะมีการสุ่มตรวจสอบสารพิษตกค้างในสินค้าเกษตร เป็นประจำอย่างน้อยเดือนละ1ครั้ง และมีการแต่งตั้งคณะกรรมการ ลงพื้นที่เยี่ยมแปลงผลิตสินค้าเกษตร เพื่อตรวจสอบขั้นตอนการผลิต และให้คำแนะนำแก่สมาชิกตลาดเกษตรกรจังหวัดเชียงใหม่ จากผลการดำเนินงานตลาดเกษตรกรตั้งแต่ปี 2558 จนถึงปัจจุบัน ทำให้สมาชิกตลาดเกษตรกรจังหวัดเชียงใหม่ มีรายได้ที่เพิ่มมากขึ้น และสามารถแก้ไขปัญหาการถูกกดราคาจากพ่อค้าคนกลาง เนื่องจากผู้ผลิตได้จำหน่ายสินค้าเกษตรให้กับผู้ซื้อโดยตรง นอกจากนี้ตลาดเกษตรกรจังหวัดเชียงใหม่ ยังได้บูรณาการการจัดตลาดร่วมกับบริษัทภาคเอกชน Modern Trade โดยปัจจุบันได้ทำโครงการ CSR ร่วมกับห้างบิ๊กซีจังหวัดเชียงใหม่ถึง 3 สาขาด้วยกัน สำหรับผู้ซื้อสามารถเข้ามาเลือกช็อปเลือกซื้อสินค้าเกษตร ที่ตลาดเกษตรกรจังหวัดเชียงใหม่ ได้ทุกวันอังคารและศุกร์ ณ สำนักงานเกษตรจังหวัดเชียงใหม่ ทุกวันพุธ ณ ห้างบิ๊กซีสาขาดอนจันทร์ ทุกวันศุกร์ เสาร์ อาทิตย์ ณ ห้างบิ๊กซีสาขาเอ็กซ์ตร้า และทุกวันอาทิตย์ ณ ห้างบิ๊กซีสาขาหางดงแม่เหียะครับ ทั้งนี้ยังสามารถสั่งซื้อสินค้าเกษตร จากตลาดเกษตรกรทั่วประเทศได้ที่ www.taladkasettrakoronline.com ซึ่งมีสินค้าเกษตร และสินค้าแปรรูปมากมายที่ได้รับคุณภาพ และมาตรฐานความปลอดภัย เพียงคุณสั่งเราพร้อมส่ง สำหรับวันนี้ขอจากกันไปด้วยสโลแกนที่ว่า เกษตรกรจริงๆ ทุกสิ่งปลอดภัย แล้วพบกันได้ที่ตลาดเกษตรกรจังหวัดเชียงใหม่ ทุกๆสาขาครับ ผมนายเยี่ยมชนช็อป ขอขอบคุณครับ